สวัสดีครับทุกคนครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาคุยกันนะครับในหัวข้อที่กำลังถกเถียงกันอย่างร้อนแรงนะครับทั้งในกลุ่มของฮวงจุ้ยกลุ่มของคนแต่งบ้านนะครับหรือว่าบุคคลที่กำลังจะตั้งศาลพระภูมินะครับว่าด้วยเรื่องของศาลที่เป็นทรงโมเดิร์นหรือว่าศาลทรงแปลกนะครับที่บางครั้งเนี่ยอาจจะดูผิดหลักจากรูปแบบวัดนะครับหรือว่าประเพณีไทยแบบเดิมๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลนะครับทรงกล่องนะครับศาลทรงแบบไม่มีเสานะครับศาลที่เป็นสีขาวล้วนนะครับหรือว่าศาลที่ไม่มีช่อฟ้าใบระกานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผิดหลักไหมนะครับแล้วเจ้าที่เขาจะอยู่ไหมหรือว่าอันนี้เนี่ยคือวิวัฒนาการนะครับของความศรัทธาเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในประเด็นนี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ช่วงนี้ครับผมเห็นเรื่องของกระแสการถกเถียงกันในเรื่องของศาลที่เป็นทรงโมเดิร์นครับอาจารย์ครับที่เป็นรูปแบบกล่องสีขาวล้วนไม่มีช่อฟ้าใบระกาเนี่ยอยากจะถามว่าอันนี้จริงๆแล้วศาลรูปแบบนี้เนี่ยผิดหลักไหมครับ
จริงๆไม่ผิดหลักนะครับ แต่ว่าอาจจะดูขัดๆไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า เอ่อ ศาลที่เป็นแบบไทยจ๋าเนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของเขา
อืม
นะ อย่างเช่นเสาก็เป็นตัวแทนของเสาหลักของจักรวาล หลังคานะครับ ก็เป็นการแบ่งชนชั้น แบ่งชั้นฟ้าสวรรค์นะครับ แล้วก็ เอ่อ ช่อฟ้าใบละกาก็เป็นตัวแทนขององค์เทพเทวานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยก็ศาลโมเดิร์นเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนวิวัฒนาการตามโลกที่หมุนเปลี่ยนไปนะครับ ตามบริบทของคนรุ่นใหม่นะครับ
อาจารย์ครับก็มีหลายๆคนเนี่ยเขากังวลแล้วก็มีความกลัวว่าศาลแบบโมเดิร์นเนี่ยเจ้าที่จะไม่พอใจหรือเปล่าแล้วก็เจ้าที่เนี่ยอาจจะไม่ลงมาสถิตหรือเปล่าอาจารย์คิดเห็นว่าไงบ้างครับ
ไม่จริงครับ เพราะว่าท่านไม่ได้ติดกับรูปลักษณ์ รูปแบบของศาลนะครับ ท่านติดกับเจตนาความตั้งใจความศรัทธาที่เรามีต่อองค์ท่านมากกว่านะครับ และศาลที่สมบูรณ์ที่ดีนะครับ ก็จะมีหลักสำคัญคือการการวางตำแหน่งที่ถูกต้องทิศทางที่ดี ฤกษ์งามยามดีที่ว่าเราเลือกให้ แล้วก็พิธีกรรมที่ประกอบ ก็ทำให้การตั้งศาลนั้นมีความสมบูรณ์ได้เช่นกันครับ
อาจารย์ครับและข้อดีของศาลแบบโมเดิร์นนะครับมีอะไรบ้างที่ทำให้คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยหันมาให้ความสนใจค่อนข้างเยอะครับ
ครับ มีเยอะเลยครับ อย่างแรกก็คือศาลโมเดิร์นเนี่ยก็ออกแบบมาให้ออกแบบมาเพื่อให้มีความกลมกลืนกับรูปแบบของบ้านรูปแบบใหม่นะครับ สมัยใหม่ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีความเรียบง่ายนะครับ ออกแบบมาเพื่อให้มีการทำความสะอาดได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับจิตมากกว่าวัตถุนะครับ เพื่อที่จะให้คนที่กราบไหว้บูชาเนี่ยโฟกัสกับการอธิษฐานมากกว่าความสวยงามของวัสดุนะครับ
อยากให้อาจารย์แนะนำนิดนึงครับเผื่อว่าบางท่านเนี่ยอยากตั้งศาลแบบโมเดิร์นแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะต้องเริ่มจากอะไรดีครับ
ครับ ก็จะมีอยู่สามอย่างนะที่สำคัญสำคัญนะครับ อย่างแรกก็คือทิศทางนะการวางตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เลือกฤกษ์ยามที่เหมาะสมกับบุคคลคนนั้นนะครับ อย่างที่สองคือ การออกแบบที่สมดุลนะครับ และอย่างที่สามคือการทำศาสนพิธีที่ถูกต้องตามลำดับขั้นตอนนะครับ ถ้าทั้งหมดนี้ทำถูกต้องทั้งสามอย่างก็ถือว่าการเป็นการตั้งศาลที่สมบูรณ์แบบครับ
วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาให้ความรู้กับเรานะครับและผมเชื่อว่าทุกคนนะครับได้ความรู้กันไปมากเลยนะครับสำหรับนะครับความศรัทธาที่ร่วมสมัยนะครับถึงแม้ว่ารูปแบบศาลจะเปลี่ยนไปแต่ความศรัทธายังคงหนักแน่นเหมือนเดิมครับและเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ